Are you ready to study with Teacher Laorngdow Podcast? สวัสดีทุกๆคนนะครับ อยู่กับช่วงเรียนศาสนาคนนี้ทุกคนต้องรู้จัก จริงๆ episode นี้ถือว่าเป็น episode แรกแล้วกันเนาะที่จะได้อัพลงในช่อง T Laorngdow SO Study with Teacher Laorngdow สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกัน จริงๆบุคคลที่ คนที่เรียนในศาสนาที่ทุกคนจะรู้จักนะ เชื่อว่าทุกคนไม่รู้จักคนนี้นะ ก็คือพระอัญญาโกณทัญญะอ่ะพอพูดชื่อพระอัญญาโกณทัญญะเนี่ย เชื่อว่าทุกคนจะรู้จักท่านในนาม พระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นพระภิกษุที่พระพุทธเจ้าบวชให้เลย หรือว่าเราจะเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทานั่นเองอ่าจริงๆเป็นคำภาษาบาลีนะเนาะ บาลีสันสกฤตก็ค่อนข้างที่จะอ่านยากเลยทีเดียว จริงๆต้องใช้เวลาในการอ่านนะทุกคน อ่ากลับมาที่เรื่องพระอัญญาโกณทัญญะกันเดิม ท่านชื่อว่าโกณทัญญะ ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่สำคัญของท่านโกณทัญญะเนี่ย คือท่านเป็นจำนวนแปดพราหมณ์ที่พระเจ้าสุทโธทนะหรือพระราชบิดาของพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้คัดเลือกให้ไปทำนายพระลักษณะของพระพุทธเจ้าหลังประสูติได้แค่ห้าวันเอง ซึ่งพราหมณ์เจ็ดคนทำนายในรูปแบบเดียวกัน ก็คือมีอยู่สองแบบ ไม่ออกบวชก็ครองฆราวาสเป็นจักรพรรดิ แต่โกณทัญญะท่านเดียวที่บอกว่า เฮ้ย เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยยังไงก็ออกบวชแล้วได้เป็นศาสดาของศาสนาแน่นอน และสุดท้ายทุกคนก็เป็นจริงตามคำทำนาทำนายของโกณทัญญะนะ เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ออกผนวดจริงๆ แล้วก็โกณทัญญะแล้วก็พวกเนี่ยหรือเราจะรู้จักกันในนามภายหลังว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้ออกผนวดตาม ซึ่งคอยปฏิบัติพระองค์ในขณะที่ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยานั่นเอง การบำเพ็ญทุกรกิริยาก็คือการอดอาหารนั่นแหละ แต่พอทำไปสักพักเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์แล้วแหละ ยิ่งฉันทำเนี่ยสุดโต่งเกินไปตึงเกินไปหย่อนเกินไปเนี่ยทำไมมันรู้สึกว่ามันยิ่งเป็นทุกข์ก็เลยละเลิกมาหันเสวยพระกยาหารตามเดิม หลังจากที่โกณทัญญาและก็สหายรู้ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยละความแน่วแน่ก็รู้สึกว่าแบบหุยฉันเสียใจจังเลย ฉันอุตส่าห์ปฏิบัติคุณเพื่อที่จะให้คุณน่ะ มาเป็นอาจารย์ฉันในอนาคตท้ายที่สุดก็แบบน้อยใจแหละเป็นฟีลน้อยใจก็เลยหนีออกไป อยู่ป่าเลย ป่าก็มีชื่อว่าป่าอิสิตมฤคทายวันนะทุกคน หลังจากที่ พระพุทธเจ้าเนี่ยค้นพบว่า เออการบำเพ็ญทุกรกิริยาเนี่ยไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์และต่อจากนั้นมาก็ได้ทรง ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ค้นพบหลักธรรมอันประเสริฐหลักธรรมที่แท้จริงว่าหนทางแห่งการดับทุกข์เนี่ยเป็นแบบนี้นะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยหลักธรรมที่ฉันคิดค้นมาเนี่ยฉันได้เรียนรู้มาเนี่ยมันคือหนทางแห่งการดับทุกข์จริงๆเนี่ยฉันอยากเอาไปเผยแผ่จังเลย ก็เลยคิดถึงเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าโดยมีโกณฑัญญะเนี่ยเป็นหัวหน้า ทีมเลย ก็เลย ดิ่งไปเลยจ้า ดิ่งไปป่าอิสิตมฤคทายวันเพื่อที่จะแสดงธรรมให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ทุกคนรู้ไหมว่าตอนแรกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบอกว่าเธอถ้าพระพุทธเจ้ามาน่ะเราไม่ต้องต้อนรับนะ แต่สุดท้ายด้วยความที่ตรัสรู้แล้วไง ด้วยความที่ตรัสรู้รัศมีคนตรัสรู้นะเนาะ ก็ยังคงปฏิบัติเหมือนเดิม ท้ายที่สุดพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงปฐมเทศนาให้เหล่าปัญจวัคคีย์ฟัง นั่นก็คือพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เด็กๆจำไว้นะ เป็นการประกาศศาสนาครั้งแรกของพระพุทธเจ้าด้วย และเป็นการแสดงประถมเทศนาให้กับเหล่าปัญจวัคคีย์ อ่ะทุกคนหลังจากที่แสดงธรรมเสร็จปุ๊บอะทุกคนรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เธอโกณฑัญญะดวงตาเห็นธรรมเลยจ้า จนพระพุทธเจ้าเนี่ยได้เปล่งวาจาอุทานออกมาว่า อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย เธอ ซึ่งแปลว่าโกณฑัญญะ ได้รู้แล้วหนอ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ก็นี่แหละ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าอัญญา เติมคำนำหน้าของโกณฑัญญะเลยกลายเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะ เธอหลังจากที่ดวงตาเห็นธรรมเสร็จก็เลยขอบวชเลย จำได้ไหมที่พูดไปตอนต้นของคลิปว่า พอขอขอบวชเสร็จพระพุทธเจ้าก็เลยบวชให้เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทานเป็นพระภิกษุรูปแรก เธอวันสำคัญของวันนี้ก็คือวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประกาศศาสนาครั้งแรก เป็นวันที่มี การแสดงปฐมเทศนาครั้งแรก ก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเอง หรือเราจะเรียกว่าวันที่พระรัตนตรัยครบสามองค์นั่นแหละ มีพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์องค์แรกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะเนาะ หลังจากที่พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยทรง ผนวดในพระพุทธศาสนาแล้วนั้นก็ทรงมี ปณิธานแน่วแน่เลยนะในการศึกษาหลักธรรม แล้วก็จาริกไปในที่ต่างๆ เพื่อที่จะช่วยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเรา และสิ่งที่สำคัญทุกคนรู้ไว้เลยว่า พระอัญญาโกณฑัญญะได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาในฐานะเป็นเอตขะในบรรดาพระภิกษุผู้มี รัตตตัญญูก็คือ เป็นผู้มีประสบการณ์เยอะ ต่อมาเนาะจะเป็นคุณธรรมที่ควรถือเอาเป็นแบบอย่างของพระอัญญาโกณทัญญะ จริงๆคุณธรรมของท่านเนี่ยก็มีหลายด้านเลย แต่ว่าจะมีด้านที่เด่นๆเลยที่เราสามารถนำมา ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา หนึ่ง เป็นผู้ที่มีประสบการณ์มาก บอกไว้เลยทุกคนการเรียนรู้เนี่ยคุณจะเรียนรู้จากหนังสือเล่มไหนก็ช่าง ก็ไม่สู้วิชาชีวิต วิชาชีวิตคืออะไรล่ะ วิชาที่มันมาจากประสบการณ์ของเรานั่นแหละ แล้วก็ พระอัญญาโกณทัญญะเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความสันโดษ ความสันโดษคืออะไร ความสันโดษก็คือความพอใจในสภาพที่เป็นอยู่โดยที่เราแบบ เออ มีแค่นี้แล้วก็พอใจแค่นี้ พอใจในสิ่งที่ตนมี พอใจในสิ่งที่มันมีอยู่ อันนี้ก็จริงๆเราเนี่ยสามารถนำความเป็นคนสันโดษของพระอัญญาโกณทัญญะเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะ แล้วก็ต่อมาเป็นคนที่ทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในด้านความประพฤติ ประพฤติดีนั่นแหละ ประพฤติดี ประพฤติถูก ประพฤติในทางที่มันถูกครรลองคองธรรมตามสังฆะอะไรนะ สังฆคุณเก้าที่เป็นคุณธรรม เอ่อ ที่เป็น ลักษณะของพระสงฆ์ที่ดีนั่นเอง แล้วก็เป็นผู้ที่มองการไกล เฮ้ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ คนไทยทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะ อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องที่เราหยิบยกมาจากคนที่เรียนศาสนาบุคคลนี้ที่คุณควรรู้จักนั่นก็คือพระอัญญาโกณทัญญะหวังว่า ประวัติของพระอัญญาโกณทัญญะรวมถึงคุณธรรมของท่านเนี่ยจะเป็น inspiration ให้กับทุกคนที่จะสามารถนำคุณธรรมที่ควร นำเอาไปเป็นแบบอย่างไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการฟัง PODCAST ของ T Laorngdow Study with Teacher Laorngdow episode แรก หวังว่าทุกคนจะยังสนับสนุนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถติชมได้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าอยากให้ปรับตรงไหน อันนี้ก็ถือว่าเป็น episode แรกก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยในการพูดก็เจอกันใน episode หน้าเรียนศาสนาคนนี้ที่คุณควรรู้จักว่าจะเป็นใครที่ Teacher Laorngdow จะนำมาเล่าให้กับทุกคนฟัง บาย